เล่าเรื่องผี ตอนตีสอง ผจญป่าผีโขมด สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมแอดมินตีสอง ได้นำเอาเรื่องเล่าหลอนมาเล่า ถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ก่อนจะเข้าเรื่องรับฟัง ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ในค่ำคืนที่เงียบสงบ มีเพียงเสียงลมกระทบใบไม้ และเสียงแมลงป่าที่ร้องระงม สี่ชีวิตนักสำรวจป่า กำลังตั้งแคมป์อยู่กลางป่าลึก พวกเขามาจากหมู่บ้านเล็กๆที่ตีนเขา เพื่อสำรวจเส้นทางเดินป่าใหม่ ที่ยังไม่มีใครเคยเข้าไป แสงไฟจากกองไม้ที่กำลังลุกโชนให้ความอบอุ่นในความหนาวเหน็บของป่าเขตสูง ที่นี่เงียบเกินไปนะครับพี่ชาย นัท ชายหนุ่มอายุน้อยที่สุดในกลุ่มเอ่ยขึ้น เขารู้สึกอึดอัดจากบรรยากาศรอบตัว ป่ามันก็เงียบแบบนี้แหละ มันก็เป็นธรรมชาติของมัน พี่เดชหัวหน้ากลุ่มบอกอย่างใจเย็น แต่ทันใดนั้นเอง สายตาของพวกเขาก็ไปสะดุดที่บางสิ่งบางอย่าง มันเป็นดวงไฟเล็กๆที่ลอยอยู่ในความมืด ลึกเข้าไปในป่า ห่างจากจุดที่พวกเขานั่งอยู่ ไฟอะไรนะ มีคนอยู่แถวนี้หรอ โตชายอีกคนในกลุ่มถามขึ้นอย่างสงสัย ดวงไฟนั้นลอยเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนจะเรียกร้องความสนใจ ไม่มีใครอยู่หรอกครับพี่ ที่นี่มันป่าลึก ใครจะมาเดินอยู่ในเวลานี้ นัดเอ่ยด้วยความกังวล เขารู้สึกถึงความผิดปกติในทันที พวกเขาลุกขึ้นยืน โดยมีความสนใจ และความหวาดกลัวปะปนอยู่ในใจ พี่เดชตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ดวงไฟนั้น พร้อมกับชูไฟฉายไปข้างหน้า แต่ทุกครั้งที่เขาเดินเข้าไปใกล้ ดวงไฟกลับถอยห่างออกไปเรื่อยๆราวกับมีสิ่งมีชีวิต อย่าไปตามมัน ลุงดำชายชราที่มากับกลุ่มนี้ตะโกนขึ้นอย่างแรง นั่นมันผีโขมด อย่าเข้าไปใกล้นะ มันหลอกให้คนหลงทางเข้าไปในป่าแล้วก็หายเข้าไป ทันทีที่เสียงลุงดำดังขึ้น ดวงไฟนั้นก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาของพวกเขา เหลือทิ้งไว้เพียงความมืดสนิทและความเงียบงันที่น่าขนลุก ทุกคนมองหน้ากันด้วยความสงสัยและหวาดหวั่น ผีโขมด นัดเอ่ยขึ้น มันคืออะไรกันแน่ครับลุง มันคือวิญญาณของผีป่าที่สิงอยู่ในป่าแห่งนี้ บางคนว่ามันเป็นเพียงแสง แต่บางคนก็บอกว่า มันมีรูปร่างและดุร้ายมากกว่านั้น ถ้าเราไม่ระวังตัว เราอาจจะไม่ได้กลับออกจากป่านี้ก็ได้ ลุงดำพูดพลางทำหน้าเคร่งเครียด บรรยากาศรอบตัวพลันหนักอึ้งขึ้นมายิ่งนัก ทุกคนรู้สึกได้ถึงความที่ไม่ปกติในป่าแห่งนี้อีก พวกเขาไม่ได้อยู่ลำพังอีกต่อไป หลังจากที่ดวงไฟหายไป ทุกคนกลับมานั่งรอบกองไฟที่เริ่มมอดดับ ความอึดอัดครอบงำบรรยากาศ ลุงดำยังคงนั่งเงียบๆเหมือนจมอยู่ในความคิดลึกๆของเขา ส่วนพี่เดชเริ่มหันไปตรวจสอบเครื่องมือและจัดเตรียมของที่ไว้เผื่อฉุกเฉิน นัดและโตนั่งข้างๆกันอย่างเงียบเชียบ จนกระทั่งนัดเอ่ยขึ้น พี่ เราเจออะไรแบบนี้แล้ว คิดว่าเราจะเอาตัวรอดได้ไหมพรุ่งนี้ โตหันหน้ามามองรุ่นน้อง ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ไม่รู้สิ แต่เราต้องไม่ตกใจกลัวไปมากกว่านี้ เพราะยังไงมันก็คงไม่มีอะไรร้ายแรงกว่านั้น แต่ทันใดนั้น ลมแรงก็พัดผ่านกองไฟจนเปลวไฟเกือบดับ เสียงลมดังโหยหวน ปะปนไปกับเสียงที่เหมือนคนกระซิบจากที่ไกลๆ ทุกคนเงียบกริบ สายตามองไปที่ต้นไม้ใหญ่ ที่โอบล้อมพวกเขาไว้ มันมาแล้ว ลุงดำกระซิบเบาๆ ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้น พวกเขาทั้งสี่คนก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่หนักแน่น เดินอยู่รอบๆแคมป์ เสียงใบไม้แตก เสียงกิ่งไม้หัก มันดังสะท้อนทั่วบริเวณ นัดชูไฟฉายขึ้นมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นมีอะไร นอกจากเงาของต้นไม้ที่ไหวลู่ตามลม ใครนะพี่เดชตะโกนถามออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงฝีเท้ายังคงเดินวนเวียนอยู่รอบๆ เหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างกำลังจับตาดูพวกเขาอยู่ ทันใดนั้น ดวงไฟดวงเดิมก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง มันลอยอยู่ในป่าด้านหน้าของพวกเขา แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เพียงแค่ดวงไฟเล็กๆ มันเริ่มโตขึ้น เปลี่ยนจากแสงเป็นรูปร่างที่คล้ายกับเงาของคนสูงใหญ่ ร่างนั้นมองไม่ชัดเจน ราวกับเป็นหมอกควันดำที่ก่อตัวขึ้นในความมืด แต่ตาสีแดงเรืองแสงของมันจับจ้องไปที่พวกเขา นั่นมันผีโขมด นัดตะโกนออกมาด้วยความกลัว ร่างเงานั้นเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆ แต่แน่นอน มันเริ่มเคลื่อนเข้าหาพวกเขา เสียงลมแรงขึ้นทุกวินาที ฝีเท้าหนักแน่นก้าวเข้ามาใกล้ ทุกคนยืนชิดกัน หัวใจเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัว พี่เดชพยายามส่องไฟฉายไปที่มัน แต่แสงไฟกลับถูกกลืนหายไปในความมืด ไม่สามารถส่องทะลุผ่านเงาดำ ถอยออกไป ลุงดำตะโกน พางคว้าไม้จากกองไฟ ที่ยังมีไฟลุกโชนเหวี่ยงไปข้างหน้า แต่ร่างเงานั้นกลับไม่สะทกสะท้าน มันเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้จนทุกคนรู้สึก ถึงความที่เย็นเยียบ ที่แผ่เข้ามาร่างของพวกเขา แล้วเสียงหัวเราะเยือกเย็นมันดังขึ้น เสียงหัวเราะที่ฟังดูเหมือนมนุษย์แต่ก็ไม่ใช่ เงานั้นขยายร่างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนรอบๆถูกกลืนไปด้วยความมืด นัดล้มลงไปกองกับพื้น ใบหน้าของเขาซีดขาวและดวงตาเบิกกว้าง มันจะหลอกเรา อย่ามองมัน ลุงดำตะโกนเสียงดัง ผีโขมดมันหลอกคนด้วยภาพหลอน อย่าตกอยู่ในกับดักของมัน แต่ทุกคนดูเหมือนจะไม่อาจจะถอนสายตาจากร่างนั้นได้ มันค่อยๆยื่นมือดำมืดเข้ามาใกล้ แผ่ความเย็นเฉียบจนกระดูกสันหลังสั่นสะท้าน จู่ๆเสียงฟ้าร้องก็ดังขึ้น แสงฟ้าผ่าแลบขึ้นมากลางฟ้า และร่างผีโขมดนั้นก็หายวับไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงหน้านั้น บรรยากาศรอบๆกลับมาสงบนิ่งอีกครั้ง เสียงลมที่พัดแรงเมื่อครู่หยุดลง ทิ้งไว้เพียงเสียงใบไม้พลิ้วตามลม ทุกคนต่างตกอยู่ในความงุนงงและหวาดหวั่น นัด ยังคงนั่งอยู่กับพื้น หอบหายใจด้วยความกลัว นี่แค่เริ่มต้น ลุงดำพูดขึ้นช้าๆ มันยังไม่ยอมปล่อยพวกเราไปง่ายๆ มันจะกลับมาอีก และครั้งหน้า มันอาจจะไม่หายไปเหมือนครั้งนี้ หลังจากที่ผีโขมดหายไป ทุกคน ต่างตกอยู่ในการสับสนและหวาดผวา แม้ว่าบรรยากาศรอบๆจะกลับมาเงียบสงบ แต่ในหัวใจของพวกเขา กลับยังคงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นอีกครั้ง เราต้องออกจากที่นี้ให้เร็วที่สุด เดชเอ่ยขึ้นอย่างรีบร้อน ไม่ทันแล้ว ลุงดำตอบพลางส่ายหน้า มันหมายหัวพวกเราแล้ว วิญญาณป่าขมดมันไม่ปล่อยไปง่ายๆ พวกเราต้องหาใครสักคนที่มีวิชาอาคมมาช่วย พวกเราถึงจะรอด ท่ามกลางความสิ้นหวัง เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นจากทิศทางของป่า ทุกคนหันขวับไปพร้อมกัน เงาร่างสูงใหญ่ ค่อยๆปรากฏขึ้นจากความมืด พรานผู้เฒ่า ในชุดเก่าๆที่เต็มไปด้วยคราบดินและรอยบาดแผลจากการต่อสู้กับธรรมชาติ พวกเจ้าคงเจอกับมันแล้วสินะ ชายชราพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่ทรงพลัง ใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอย และดวงตาคมกริบของเขา มองไปยังกลุ่มคนที่ยืนอึ้งอยู่ พรานเทียน ลุงดำตะโกนขึ้นด้วยความโล่งใจ เจ้าเองหรือ พรานเทียนเป็นนักล่าที่มีชื่อเสียงในละแวกนี้ ไม่ใช่เพียงเพราะทักษะการล่าสัตว์ แต่เพราะวิชาอาคมที่เขามีติดตัว เขาเคยเดินทางผ่านป่าลึกหลายครั้ง และเคยปราบผีโขมดมาแล้วในอดีต ข้าได้ยินเสียงแปลกๆและรู้สึกได้ถึงพลังชั่วร้ายของโขมด ข้าเลยรีบมาดู พรานเทียนกล่าวพลางมองไปที่กลุ่มกองไฟ ที่เหลือเพียงเถ้าถ่าน แต่ดูเหมือนว่ามันยังไม่จบ พี่พรานเทียนช่วยเราด้วย นัดกล่าวขึ้นมันมาแล้ว และเราคิดว่ามันจะกลับมาอีก พรานเทียนยิ้มบางๆแต่แฝงความหนักแน่นในดวงตา ผีโขมดมันไม่ใช่แค่ผีไฟ มันเป็นวิญญาณป่าที่ดุร้ายและเจ้าเล่ห์ การจะปราบมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าพวกเจ้าทำตามข้า เราอาจจะมีโอกาสรอด เขาหยิบถุงผ้าผืนเล็กๆจากกระเป๋าสะพาย ควักเอาขี้เถ้าบางอย่างออกมา แล้วโรยลงบนกองไฟที่ใกล้จะดับ เปลวไฟกลับลุกโชยขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับกลิ่นของสมุนไพรแปลกๆที่ทำให้บรรยากาศรอบๆดูเข้มขลัง นี่เป็นสมุนไพรและอาคมที่ข้าทำขึ้นมาเพื่อกันวิญญาณป่า แต่แค่กันไม่พอเราต้องสู้กับมัน ข้าต้องใช้วิชาและเวลาในการเตรียมพิธี พวกเจ้าต้องช่วยข้าถ่วงเวลามันไว้ เขาพูดพลางจัดเตรียมของที่นำติดตัวมาด้วย เสียงลมเริ่มพัดแรงขึ้นอีกครั้ง เหมือนกับเป็นสัญญาณว่า ผีโขมดกำลังกลับมา ดวงไฟดวงเล็กๆปรากฏขึ้นในความมืด และครั้งนี้มันมาพร้อมกับเสียงคำรามเบาๆที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆมันกลับมาแล้ว โตตะโกนพร้อมชูไฟฉายขึ้น แต่พรานเทียนหยุดเขา แสงไฟธรรมดาใช้ไม่ได้ จำไว้ว่า มันชอบหลอกให้คนกลัว พรานเทียนเริ่มทำพิธี เขาวาดวงกลมด้วยดินพื้น และหยิบมีดเล่มเล็กที่แกะสลักด้วยสัญลักษณ์โบราณขึ้นมา ข้าจะไล่มนต์เรียกพลังจากธรรมชาติ แต่ต้องมีคนหนึ่งยืนอยู่ในวงกลมนี้กับข้า เพื่อต่อสู้กับวิญญาณ ข้าไม่สามารถทำคนเดียวได้ นัดก้าวขาเข้าไปอย่างไม่ลังเล แม้จะกลัวแต่เขารู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่น ผมจะช่วยพี่พราน พรานเทียนพยักหน้าพอใจ ดี ข้ามีเครื่องรางนี้ให้เจ้า มันจะช่วยปกป้องจากพลังของโขมด เขาเอาเครื่องรางไม้แกะสลักเล็กๆให้กับนัด ผีโขมดเริ่มปรากฏตัวชัดเจนขึ้น มันไม่ได้เป็นเพียงแค่แสงไฟ แต่เป็นร่างยักษ์ที่โผล่มาจากความมืด เงาดำของมันปกคลุมทุกสิ่ง ดวงตาสีแดงเรืองแสง จ้องมองพวกเขาอย่างดุดัน พวกเจ้าหลบอยู่ข้างหลังข้า ข้าจะเริ่มไล่มนต์ พรานเทียนกล่าวด้วยเสียงเคร่งขรึม เขาหลับตาแล้วเริ่มสวดคาถาเป็นภาษาโบราณ เสียงสวดของเขาก้องไปทั่วป่า ขณะที่ร่างของผีโขมดเริ่มขยับเข้ามาใกล้ แต่ทันใดนั้น ร่างของมันกลับชะงัก ขณะที่วงกลมอาคมของพรานเทียนแผ่แสงสว่างขึ้น กำแพงพลังงานที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าปรากฏรอบๆกลุ่มของพวกเขา ผีโขมดพยายามจะเข้ามาใกล้ แต่ทุกครั้งที่มันข้ามกำแพงนั้น เสียงคำรามของมันจะดังขึ้นราวกับเจ็บปวด มันถูกกักขังไว้ชั่วคราว พรานเทียนบอก แต่เราต้องรีบก่อนที่มนต์จะหมดอานุภาพ ข้าจะเรียกพลังจากวิญญาณป่าเพื่อสยบมัน นัดทำตามที่พรานเทียนบอก เขาอยู่ในวงกลม สวมเครื่องรางและเตรียมใจต่อสู้ ขณะที่พรานเทียนยังคงสวดคาถา แต่แล้วเสียงกรีดร้องของผีโขมดดังขึ้น มันดิ้นรนและสั่นสะท้านจากความเจ็บปวด เมื่ออาคมเริ่มทำงาน ร่างของมันเริ่มแตกเป็นเสี่ยงๆกลายเป็นเงาที่ลอยฟุ้งหายไปกับลม หลังจากเสียงเงียบลง ทุกอย่างกลับสู่ความสงบ พรานเทียนหอบหายใจอย่างเหนื่อยล้า เสร็จสิ้นแล้ว แต่จำไว้ พวกเจ้าต้องเคารพธรรมชาติ และไม่ควรท้าทายอำนาจของป่าอีก แม้ว่าผีโขมดจะถูกสยบลงด้วยอาคมของพรานเทียน แต่ความรู้สึกเย็นเยียบในอากาศ ยังคงอยู่ทั้งกลุ่ม ยืนอยู่ท่ามกลางความมืด เงียบงันที่ปกคลุมทั่วบริเวณ ราวกับป่ากำลังเฝ้าดูพวกเขา มันจบแล้วหรือยังครับพราน นัดถามขึ้น เสียงของเขายังคงสั่น พรานเทียนยังคงไม่ตอบทันที เขาหลับตาและนิ่งไปสักครู่ก่อนจะพยักหน้า มันจบแล้วในคืนนี้ แต่ผีโขมดเป็นวิญญาณที่ยึดติดอยู่กับป่านี้ มันจะพยายามฟื้นคืนชีพหากเราไม่ทำลายวิญญาณของมันให้สิ้นซาก มันอาจจะกลับมาอีกครั้ง ทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยความสับสน แล้วเราต้องทำยังไงครับพี่เดชเอ่ยถาม พานเทียนเริ่มเดินไปที่จุดที่ผีโขมดเคยปรากฏ เขาใช้มีดอาคมกริบ ที่พกติดตัวมา ขีดเป็นเส้นบนพื้นเป็นรูปวงกลม วิญญาณของโขมด มีต้นกำเนิดมาจากพลังแห่งป่าลึก มันเกิดขึ้นมาจากความชั่วร้ายที่ถูกสะสมมานาน การจะทำลายมันได้อย่างแท้จริง เราต้องเผชิญหน้ากับรากเหง้าของมัน รากเหง้าของมันคืออะไรนัดถามด้วยความสงสัย พานเทียนอธิบายว่า ผีโขมดนั้นมันเป็นวิญญาณที่ถูกกักขังในสถานที่แห่งหนึ่งในป่า และสถานที่นั้นมันก็คือจุดกำเนิดของพลังชั่วร้าย ถ้าพวกเขาสามารถทำลายจุดนั้นได้ ผีโขมดจะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้อีกเลย ตามข้ามา ข้าจะพาพวกเจ้าไปยังที่ที่มันเริ่มต้น พานเทียนสั่งอย่างหนักแน่น พวกเขาทั้งสี่เดินตามพานเทียนไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของป่า ต้นไม้ใหญ่ รายล้อมไปทั่ว เสียงนกและสัตว์ป่าหยุดนิ่ง ราวกับป่ากำลังเฝ้ามองพวกเขาในความมืดมน หลังจากเดินมาได้ระยะหนึ่ง พานเทียนหยุดลงที่หน้าต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง นี่แหละ ที่ที่วิญญาณโขมดถูกกักขัง พานเทียนกล่าว เขาเริ่มสวดคาถาเรียกพลังจากธรรมชาติ และดึงเอามีดอาคมขึ้นมาอีกครั้ง ใต้ต้นไม้นี้คือสิ่งที่สิงสถิตของมัน ข้าจะปลดปล่อยพลังวิญญาณที่อยู่ข้างใต้ และทำลายมันให้สิ้นซาก พวกเขาเฝ้าดูพานเทียน ขีดสัญลักษณ์ลงบนพื้นรอบต้นไม้ เสียงสวดของพานเทียน ดังสะท้อนทั่วบริเวณ อากาศรอบตัวเริ่มหนักขึ้น และความมืด เริ่มเคลื่อนตัวเข้าหาพวกเขา เสียงลมพัดหวิว ดังขึ้นโหยหวน เหมือนเสียงร้องคร่ำครวญของวิญญาณ ทันใดนั้น พื้นดินใต้ต้นไม้ก็สั่นสะเทือน เหมือนมีบางอย่างขยับเคลื่อนไหวอยู่ใต้ดิน เงาดำทะมึนพุ่งออกมาจากรากไม้ มันคือผีโขมดที่เหลือเพียงซาก แต่ยังเต็มไปด้วยความโกรธ มันกรีดร้องอย่างเจ็บปวด เมื่ออาคมของพานเทียนเริ่มทำงาน นี่คือจุดจบของเจ้า พานเทียนตะโกนออกมา ผางแทงมีดอาคมลงไปที่รากของต้นไม้ เสียงระเบิดเบาๆ ดังขึ้นพร้อมกับแสงสว่าง ที่แผ่กระจายไปทั่วบริเวณ เงาดำของผีโขมด แตกสลายกลายเป็นละอองควันสีดำที่ค่อยๆหายไปในอากาศ เมื่อแสงสุดท้ายดับลง ความมืดที่เคยหนาทึบกลับกลายเป็นความสงบ สายลมอ่อนๆพัดผ่านต้นไม้และใบไม้ เหมือนการต้อนรับวันใหม่ ผีโขมดถูกทำลายจนสิ้นซาก ไม่มีเงาของมันเหลืออยู่แล้ว พรานเทียนนั่งลงกับพื้น เหนื่อยล้าแต่พอใจ มันจบแล้ว ผีโขมดถูกทำลาย วิญญาณของมันจะไม่มีวันกลับมาอีก พี่เดช นัท โตและลุงดำ ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก หลังจากผ่านค่ำคืนที่ยาวนานและน่ากลัวที่สุดในชีวิต ในที่สุดพวกเขาก็สามารถกลับไปยังหมู่บ้านได้โดยสวัสดิภาพ ป่าลึกกลับมาสงบเงียบเหมือนเคย แต่พวกเขารู้ดีว่าตำนานของผีโขมดจะยังคงถูกเล่ากล่าวขานกันต่อไป และป่าลึกแห่งนี้จะคงความลึกลับและน่ากลัวไม่เปลี่ยนแปลง เรื่องราวจบลงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดใน EP ถัดไป อยากฟังเรื่องอะไร คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ